แม่ลูกตัวเมียนี่ 36,500
36,500เนาะ
ครับตัวนี้ 33,000ลูกตัวผู้นี่
แต่ว่า 33,000นะครับผมตัวนี้ ไกลๆส่งบ่อ้ายถ้ามีผู้ถามนะครับ
ประมาณจำเลย100 โลได้บ่
ประมาณนั้นครับ ประมาณบ่เกิน100 โลป่ะครับ
ไอ้ว่าง่ายว่าคู่นี้อันเปิดไว้69,000เลยทั้งสองโคม
ทั้งสองโคม
แม่นลูกผู้โคมหนึ่งลูกแม่โคมหนึ่งเลยสี่ตัว
สี่ตัว 4 ตัว69,000นะครับผมโอ้พอซื้อคักเลยครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ สนใจนะครับผม ติดต่อได้เด้อครับไอ้ขอเบอร์โทรอีกรอบผมดูไอ้
084
084นะครับ
797
797
4494
4494นายหอยต่อมนะครับผม ติดต่อมาเบอร์นี้ได้เด้อครับ
ตัวนั้นจะแม่นแม่นางน้อย
แม่นางกับแม่นบ่
แม่น
เท่าไรครับแม่นาง
เป็นสายพัฒนาอยู่กัน13ตัวนั้น13,000
เอานั้น13,000
จะเลี้ยงอยู่นะ
เหมาะสำหรับอันพี่น้องที่เพิ่นงบบ่ทันหลายเนาะ ครับผม
มันก็เป็นงัวพันธุ์นะ
ครับ
สอด
ไปเลี้ยงอ้วนขึ้นมาจังหน่อยหนังหนาขึ้นมาจังหน่อยเนาะราคางัวนี่ลงคักเนาะ
ไปนั่งอยู่น้ำมันน้ำบกคือเราไปนั่งอยู่แถวคอสะพานลูกมันจบ
ครับ
เนื้อหนังมัน
หนังหนาดี
ถึงแม่มันจ่อยก็จริงมันตกน้ำเลี้ยงซื่อแต่ว่ามัน
แม่นครับ
พลังน้ำนมมันถือว่า
แม่นแม่น
โอเค
ให้ลูกงามครับ
ทั้งสองตัวเลยทั้งสองตัวเลยลูก
ครับ อุ้ยพอซื้อค่าผมวัน60,000กว่านี่แตะเกาว่ามันอยากแสนพุ่นบ่นี่
โคมละ50,000กว่าอยู่แล้ว
แม่นครับ หาซื้อบ่ได้แล้วช่วงนี้
อันโคมละ50,000ก็แสนเนาะ
แม่นครับ
อัน45 90,000ดิ
แม่นครับ
ยังมาถึงเนี่ยนะที่อันนี้
เดี๋ยวนี้แห้งถือกบาดนี้อ้ายเอ้ย
69,000
สุดๆเลยนี่เหมาะขนาดเลยครับ ผู้ใดต้องการแบบเป็นเงินเก็บนะครับ เป็นเงินออมในอนาคตเนาะ